บอลที่เผชิญหน้ากับศัตรูอยู่นั้นเขากลับไม่สามารถปลดปล่อยสปิริตออกมาได้เขากับเพื่อนยึงพากันหนีแต่มารีน้องสาวของเขาวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วบอลจึงรวบรวมความกล้าปลดปล่อยสปิริตที่มีอยู่ในตัวออกมาใช้โอภพาเข้าต่อสู้กับศัตรู การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแล้วทำให้ได้รู้ว่าศัตรูของบอลน,นั้นเป็นโรคก,กลัวความสูงขั้นรุนแรงพลังโอภาของศัตรูนั้นเป็นกงเล็บที่ยืดหดไปตามการเคลื่อนไหวของบอลบอลจึงได้ใช้ความได้เปรียบที่ศัตรูกลัวความสูงพาขึ้นไปบนหลังคาและเอาชนะได้สําเร็จตอนนี้ผู้ว่าได้เริ่มส่งสัญญ,ญาณออกอากาศไปทั่วเมืองเขาบอกว่าเขาได้กลายเป็นพระเจ้าแล้วและจะเริ่มยึดครองเมืองแห่งนี้แต่ทันใดนั้นโอพาเมกิซิตก็ได้เริ่มกินกินเขาเช่นกันทางฝ่ายหัวหน้ากลุ่มต่อต้านที่กําลังจะถูกศัตรู เขาก็ได้เข้ามาขวางไว้ทางหัวหน้ากําลังจะใช้เทปที่พวกจีโอบันทึกไว้นํามันออกอากาศแต่ดูเหมือนทุกอย่างจะสายเกินไปทางผู้ว่าที่กําลังถูกมีกมซเกืนกิน เขาได้ขอความช่วยเหลือจากดร็อกเตอร์แต่ดูเหมือนเขาจะถูกไว้หักหลังเสียแล้วดร็อกเตอร์ได้เปิดเผยตัวตนชื่อของเขาคือบบวนี่เชล็ดเป็นนักวิจัยแห่งเซนอมเขาได้เข้ามาอยู่กับรัฐบาลเมืองเอนโดสึนี้ในฐานะสปายของเซนอมและเลือกผู้ว่าเป็นหนูทดลองเขาได้ฉีดตัวยาแห่งพระเจ้าเล่งให้ผู้ว่ากลายเป็นออฟเพื่อเป็นเครื่องสั่งเวยให้กับเมกิซิดเมื่อผู้ว่าถูกกืนกินไปจนหมดแล้วไว้ก็ได้ขึ้นไปนั่งเก้าอี้ควบคุมเมกิซิดต่อมันได้เปลี่ยนรูปร่างของตัวเองและเริ่มถล่มเมืองนี้ทางพ่อแม่ของ bon แต่คิรินก็ได้เข้ามาช่วยไว้คิรินนั้นได้รู้จักอามิดาบาเขาเคยสังกัดหน่วยกองคนพิเศษของอาณาจักรสเตียและยังเป็นคนประเมินโอพาร์ตที่ลูบี้ใส่ด้วยอามิดาบายังกล่าวอีกว่าคิรินนั้นเป็นคนธรรมดาเพียงคนเดียวที่สังกัดอยู่ในหน่วยกองคนพิเศษที่มีความเป็นอัจฉริยะทางจีโอที่กำลังจะไปหยุดเมกิซิตนั้นหัวหน้าก็ได้ห้ามจีโอเพราะระดับมันต่างเงินเกินไปแต่จีโอเขาเลือกที่จะสู้ตายเพื่อปอกป้องคนสำคัญของเขาทางไว้ที่กำลังทดสอบเมกิซิดอยู่นั้นก็ได้ประจันหน้ากับจ เขาได้ยิงลำแสงโจมตีมาที่จีโอ แต่จีโอก็รอดมาได้จีโอดูเหมือนจะปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างเขาได้บอกให้บอลไปแจ้งหัวหน้าที่สถานีวิทยุให้ดําเนินการตามแผนขั้นสุดท้ายเพราะยังพอมีหวังหัวหน้าที่ได้ยินดังนั้นจึงเริ่มออกอากาศถ่ายทอดสดไปทั่วเมืองเขาได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดว่าทางรัฐบาลกับกลุ่มเซนอมร่วมมือกันทาลายเมืองแห่งนี้เขาได้ปลุกใจทุกคนให้ลุกขึ้นสู้และยังบอกให้กลุ่มฝ่ายต่อต้านดาเนินการตามแผนสุดท้ายทันทีพวกเขาได้เริ่มระเบิดถังกับเก็บพลังงานให้หมอกไอ้น้ําลอยออกมาจึงทําให้ได้รรู้้้ว่าาแผนขอออองงัืตกกใหหม บทบังการมองเห็นของมีกิซิส